เรามาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยราคา Bitcoin เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าถ้าทางตรงตัวสีแดงที่ mark ไว้เนี่ยก็คือผลตอบแทนที่ผ่านมาในเดือนกันยายนนะครับ จะเห็นว่าส่วนมากจะติดลบ แล้วหลังจากนั้นก็มีปรับตัวขึ้นบ้างนะครับ มันก็เลยเป็นที่กังวลนะครับว่ากันยายนเดือนนี้จะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า แล้วมีปัจจัยอะไรที่แบบจะทำให้ตลาดลง หรือว่าจะทำให้รอบนี้ตลาดไม่ลงเนี่ยมันก็เป็นที่มาว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะแนะในส่วนของว่ามีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตามองอะไรบ้าง แล้วต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าตรงไหนที่แบบว่าควรจะวางแผนรับมือยังไง
ได้ครับผมก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับตรงเมื่อกี้ก็จากที่บอกจากสถิตินะครับพี่กอฟตั้งแต่ Bitcoin ถือกำเนิดขึ้นมาเลยเนี่ยเดือนกันยายนเป็นเดือนที่มีการติดลบมากที่สุดแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่ Bitcoin ถือกำเนิดมันติดลบมากถึง7ครั้งเป็นเดือนที่น่าจับตามองถ้าเราอ้างอิงตามสถิติเนี่ยเดือนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดลบสูงครับผมพี่กอฟเชิญสไลด์ต่อไปได้เลยครับ
ก็หวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าให้มันจบแค่7ครั้งนะครับ ไม่ต้องมีครั้งที่8นะครับ
ครับผม
ก็นี้ครับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แบบเราต้องจับตามองเลยแหละ ก็จะมีทั้งเหรียญต่างๆ รวมถึงฝั่งมาโครด้วยว่าตัวเลขเศรษฐกิจอะไรเนี่ยที่เราต้องเตรียมรับมือรับแรงกระแทก หรือว่าควรจะรอด้วยความดีใจ ก็อันแรกนี้คืออะไรครับบอดี้
ครับอันแรกครับผมในวันที่ 12 กันยายนนะครับผมเหรียญ Luna Classic นะครับหรือว่าชื่อ ticker คือ LUNC นะครับผมจะมีการเริ่มการทำการ burn เหรียญเกิดขึ้นครับผมโดยทางTerra Classic เนี่ยครับจะนำเอา 1.2% ของค่าธรรมเนียมทั้งหมดที่เก็บได้นะครับนำไป buy back แล้วก็ burn เหรียญ LUNC นะครับจนกระทั่ง supply เหลือแค่ 10,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งการที่เขามีการ burn เหรียญตรงนี้พอ supply มันน้อยลงเนี่ยมันยิ่งส่งผลต่อราคาที่มากขึ้นในอนาคตหากมี demand ที่เพียงพอนะครับซึ่งหลายๆคนที่ตามตลาดมาในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเหรียญ LUNC เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยครับพุ่งมากกว่า 100% 66 ขอไป60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวก็ในวันที่ 12 กันยายนหรือว่าอีกประมาณ 6 วันที่จะถึงเนี่ยราคาเหรียญจะเป็นยังไงต่อจะเกิดการ sell on fact ไหมก็ต้องรอดูกันอีกทีครับพี่ก๊อฟ
อาจจะเป็นแค่ศพกระตุกก็ได้นะครับ <laughs> ก็ระวังกันหน่อยแล้วกันครับ
<laughs>
เพราะจริงๆก็ในตลาดก็ยังมีตัวที่แบบพื้นฐานยังดี แล้วก็มีอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจเยอะนะครับ ก็ตัวเลขถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในวันที่ 13 อ่ะ วันที่ 13 เนี่ยจะมี2เหตุการณ์สำคัญเลยก็คือเหตุการณ์แรกจะเป็นฝั่งของทางอเมริกานะครับ เป็นดัชนีเงินเฟ้อที่จะประกาศ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองมาก เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ทางเฟดเนี่ยให้น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับในการจะขึ้นดอกเบี้ย หรือว่าการดำเนินนโยบายต่างๆ ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยผ่านจุดพีคไปแล้ว แล้วเริ่มปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ก็อาจจะลดแรงกดดันในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย ทำให้ที่ตลาดปรับตัวลง หรือว่าที่ตลาดไซด์เวย์ตอนนี้เพื่อรอตัวเลขต่างๆที่ประกาศเนี่ย พอประกาศแล้วเนี่ย ถ้าออกมาดีเนี่ยตลาดอาจจะผ่อนคลายได้ แต่ว่าถ้าออกมาแล้วมันยังเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่เขาคาดเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็น Ethereum The Merge ที่เราก็ได้ พูดเรื่องนี้มากันหลาย EP แล้วนี้ก็ถึงวันที่สำคัญที่สุดแล้วกันก็คือวันที่ 13 เนี่ยก็จะเริ่มนะครับเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake ซึ่งทาง Binance อะไรเนี่ยก็ปิดในการฝากถอนแล้วใช่ไหมครับออดี้
ใช่ครับผมก็รวมถึงในวันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ ทาง Ethereum Foundation หรือว่าทางนักพัฒนาหลักเนี่ยเขาได้ประกาศแล้วว่าก่อนจะอัปเกรด The Merge เนี่ยมันจะมีการอัปเกรดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Bellatrix ครับผมซึ่งตอนเนี้ย Go Live เรียบร้อยหรือว่า ทำการ Run Client เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือเป็น ด่านสุดท้ายแล้วกันก่อนที่จะเกิด The Merge ในอีก วันที่ 13 ภายในวันที่ 13 นะครับแล้วก็เมื่อกี้เสริมตรง Binance นะครับผมก็ทาง Binance เนี่ยปิดการฝากถอนเนี่ยปิดการฝากถอนเฉพาะเหล่า Layer 2 นะครับก็คือ Arbitrum หรือว่า Optimism รวมถึง chain Ronin ด้วยนะครับแต่ว่าใน chain ที่เป็น Ethereum chain หลักเนี่ยหรือว่า Token ERC 20เนี่ยยังสามารถฝากถอนได้ตามปกติครับผมพี่ก๊อฟ
ได้ครับแล้วก็อีกเหตุการณ์สำคัญเลยก็คือวันที่ 15 กันยายนนะครับก็เป็นกำหนดการชำระหนี้ของ Mt. Gox Mt. Gox นี่คืออะไรเดี๋ยวเราจะพูดในสไลด์ต่อไปนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นการจุดเริ่มให้ผู้เสียหายเนี่ยเริ่ม fill แบบฟอร์มแล้วก็เพื่อขอรับตัว Bitcoin หรือว่าขอรับเงินคืนนะครับแล้วก็เหตุการณ์สำคัญอีกอันนึงนะครับก็เป็น FOMC ในช่วงเดือนวันที่ 21 นะครับเป็นการตัดสินใจเลยหลังจากที่ทางเฟดเนี่ยได้ทั้งตัวเลขการจ้างงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ส่วนอันสุดท้ายนะครับที่เป็นเราเคยเป็นเหรียญ Cardano นะครับในการอัปเดต Vasil Hard Fork ก็หลังจากรอคอยกันมานานหลังจากที่เลื่อนกันมาแล้วก็ได้เลิกในการอัปเกรดจริงๆแล้วนะครับการอัปเกรดตรงนี้จะส่งผลยังไงกับตัว Cardano บ้างครับออดี้
ครับผมก็เท่าที่อ่านมาคร่าวๆนะครับเขาจะมีการอัปเดตอย่างที่ผมกับพี่ก๊อฟเคยพูดเข้าไปใน EP 2-3 EP ที่แล้วเนี่ยมันทำให้ Cardano สามารถรองรับธุรกรรมได้มากขึ้นครับผมเพิ่มเรียกว่าอะไรเพิ่มความ scalability ของเครือข่ายนะครับทำให้เครือข่ายรองรับธุรกรรมได้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มความเสถียรของเครือข่ายในระยะยาวครับผมก็มารอดูกันว่าทาง Cardano จะอัปเกรดสำเร็จภายในวันที่ 22 กันยายนหรือเปล่าก็เอาใจช่วยด้วยนะครับผม ก็เหล่านี้นะครับคือเหตุการณ์ที่พวกเราได้รวบรวมกันเอาไว้นะครับว่าในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมพี่ก๊อฟสไลด์ต่อไปได้เลยครับก็อันนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์อื่นๆนะครับผมที่ จะมีการเกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วกันก็หลายๆเหตุการณ์เราได้พูดไปในสไลด์เมื่อกี้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผม
จริงๆแล้วก็มีหลายเหรียญนะครับที่น่าจับมองไม่ว่าจะเป็นตัวอะตอมละกันหรือว่าตัวลิงตัวอะตอมนี้เขาก็มี conference นะครับก็จะได้ทราบว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างแล้วปกติเวลา conference แบบนี้พฤติกรรมของราคาการเคลื่อนที่ของราคาจะเป็นยังไงบ้างออดี้พอจะแบบแนะนำ guideline ให้กับนักลงทุนได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับพี่ก๊อฟก็โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่ในวงการมานานถ้าเกิดใครอยู่มาตั้งแต่ปีแล้วจะสังเกตว่าในช่วงที่ตลาดบูมมากเลยทุกๆ conference หรือว่าทุกๆการประกาศข่าวอันนี้นับแค่การประกาศข่าวหรือว่า conference นะครับผมถ้าเป็นข่าวดีหรือว่าถ้าเป็นข่าวที่ทำให้คนนะพากัน FOMO หรือพากัน bullish มากๆเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ยเด้งขึ้นแบบเด้งขึ้นเป็นอย่างมากเลยในตอนประกาศนะครับอย่างเช่น ในตอนที่ทาง Binance ประกาศ burn เหรียญปกติเนี่ยเวลาเขาประกาศ burn เหรียญ BNB เนี่ยเขาจะมีการประกาศ burn ทุกไตรมาสใช่ไหมครับพี่ก๊อฟก็จำได้เลยว่าตอนที่ Binance ประกาศ burn ในตอนกลางปีแล้วเนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นมากเลยครับจนกระทั่งในวันที่เกิดการ burn จริงเนี่ยก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า sell on fact หรือว่า sell the news หรือว่าคนนะมีการเทขายทางกำไรนะวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆนะครับก็คือข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อประมาณนี้เลยก็นะครับซึ่ง เจ้าอย่างเหตุการณ์ Sell the News หรือว่า Buy Rumor Sell the News ล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นก็คือตัว LUNC นะครับผมก็คือตัว Luna Classic เนี่ยก้อนที่ตอนที่มีการประกาศว่าจะนำเอาค่าธรรมเนียม 1.2% ที่เครือข่ายเก็บได้เนี่ยนำมา buy back และ burn เนี่ยก็ทำให้ราคาเหรียญ LUNC หรือ Luna Classic เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากเลย ซึ่งเราก็ต้องมารอดูครับพี่ก๊อฟว่าในวันที่ 12 กันยายนเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะเกิด Sell the News หรือเปล่านะครับก็บรรดาเหรียญต่างๆนานาเนี่ยก็ที่มีการประกาศข่าวดีกันไปแล้ว บางเหรียญก็พากันดีดตัวขึ้นไปแล้ว ก็ต้องมารอดูว่าในวันที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆจริงหรือว่าวันที่แบบประกาศจะพัฒนาอะไรบางอย่าง หรือว่าวันที่แบบวันที่เกิดเหตุการณ์การพัฒนานั้นๆจริงๆเนี่ยราคาเหรียญจะเป็นยังไงก็ส่วนตัวผมมองว่าส่วนมากเนี่ย คนจะเทขายทำกำไรครับพี่ก๊อฟก็ยังไงก็ระมัดระวังการลงทุนหรือว่าการเข้าไปซื้อเหรียญดังกล่าวในช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยครับผมพี่ก๊อฟ
ใช่ แต่ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันก็ไม่สามารถทำนายอนาคตได้นะครับ แต่ว่าเวลาถ้าเกิดเหรียญไหนที่เราถืออยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเขามี conference ใหญ่ๆ หรือว่ามีอะไรที่แบบจะปล่อยของในวันนั้นๆน่ะเราก็ควรจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าโลกของคริปโตเนี่ยเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวมาก ถ้าเกิดเราหลุดข่าวสารไปนิดเดียวเนี่ยเราอาจจะเสียโอกาสหลายๆอย่างไปได้เลยนะครับ รวมถึงอาจจะติดดอยก็ได้ ประมาณนี้ก็
<laughs> ใช่